มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง รู้จักหักห้ามใจตัวเอง ให้รู้จักรอคอยให้เป็น เราก็จะละเว้นการเป็นหนี้เกินตัวได้ในระดับหนึ่ง บทความเรื่อง 3 ปัจจัยที่ทำให้เราเป็นหนี้ ที่มานิตยสาร Money and Wealth เรื่องโดยจักกฤษ กิจการรัฐบุตร CFP หากเปรียบนักวางแผนการเงินหรือที่ปรึกษาทางการเงินเป็นเหมือนหมอการเงิน การเป็นหนี้ก็เป็นอาการป่วยประเภทหนึ่ง รู้สึกไม่สบายต้องการที่จะไปหาหมอ แต่หมอที่ว่านี้เป็นหมอทางการเงินอย่างนักวางแผนการเงิน ซึ่งจะพบเจอปัญหาเรื่องการเป็นหนี้มากที่สุด ในฐานะที่เป็นหมอการเงินคนหนึ่ง และได้มีโอกาสคุยกับคนที่เป็นหนี้ แล้วช่วยปลดหนี้ให้กับหลายครอบครัว จากการที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ คนเป็นหนี้จะต้องประกอบด้วย 3 ปัจจัยหลักๆด้วยกัน ถ้าไม่ครบทั้ง 3 ปัจจัย โอกาสที่บุคคลนั้นจะเป็นหนี้น้อยมาก หรือแทบจะไม่มีโอกาสเลย เรามาฟังกันนะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง 1. รอคอยไม่เป็น การเป็นหนี้คือการดึงเงินในอนาคตมาใช้ เพื่อการใช้จ่ายในปัจจุบัน เช่น อยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ แต่ยังไม่มีเงินสดมากพอที่จะซื้อได้ ก็ใช้บริการตัดบัตรเครดิตผ่อน 0% ในระยะ 4 เดือนหรือ 10 เดือน แล้วแต่โปรโมชั่นของบัตรเครดิตนั้นๆ หลังจากนั้นถ้าอยากได้อย่างอื่นก็รูดบัตรต่อไปเรื่อยๆ โดยคิดว่าไม่เป็นไร จ่ายต่อเดือนไม่กี่พันบาท แต่ถ้ารูดบัตรหลายๆอย่างในเวลาใกล้เคียงกัน ก็จะทำให้เกิดปัญหาการผ่อนจ่ายลำบากแล้ว 2. การเป็นหนี้เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องง่าย ต้องบอกว่าการเป็นหนี้นั้นง่ายยิ่งกว่าเข้าร้านสะดวกซื้อที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง อันนี้คือการเป็นหนี้ในระบบเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อบุคคลต่างๆ การสมัครบัตรเครดิต ซึ่งได้รับการอนุมัติง่ายกว่าแต่ก่อนมาก ยังไม่นับถึงหนี้นอกระบบที่ได้มาง่ายๆ แต่จ่ายคืนยากมากๆ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ถูกเรียกเก็บนั้นมหาโหดมากๆค่ะ 3. ขาดความรู้ทางการเงิน ความรู้ทางการเงินจะเป็นสิ่งป้องกันตัวได้ดีที่สุด เมื่อเรารู้ว่าการเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่สามารถชำระได้คืนตามกำหนด ก็ต้องเสียดอกเบี้ยอย่างน้อยๆ ก็ 18% ต่อปี แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องการลงทุนแล้ว เราจะลงทุนอย่างไรให้เงินงอกเงยได้ 18% ต่อปี ซึ่งถ้าเป็นเรื่องการลงทุนแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย นอกจากนี้ความรู้ทางการเงินจะช่วยทำให้เรารู้วิธีปลดหนี้อย่างถูกต้อง จะช่วยให้เราคิดอย่างเป็นระบบ มีความสมเหตุสมผล ไม่ใช่การหาทางออกของการเป็นหนี้โดยการสร้างหนี้ก้อนใหม่ไปเรื่อยๆ แบบที่หลายๆคนกำลังทำ ซึ่งเป็นวิธีที่ยืดเวลาได้ง่ายที่สุด แต่จะเป็นปัญหาการสร้างหนี้วนไปไม่รู้จบเหมือนงูกินหาง การหาความรู้ทางการเงินไม่ใช่เรื่องยาก เพราะปัจจุบันมีสื่อให้ศึกษาหาความรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ หรือเว็บไซต์ของสมาคมนักวางแผนการเงินไทย ที่รวบรวมบทความและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการปลดหนี้ การบริหารเรื่องเงินต่างๆ รวมไปถึงเรื่องการลงทุนที่น่าสนใจมากมายให้ศึกษาค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุด Maruey ค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่ Maruey